สามสิบหก ดูให้ดี มีอาทีนวญาณเป็นสมุทัย อาทีนวญาณ มีอาทีนวญาณเป็นสมุทัย สมุทัยก็เป็นมูลเหตุให้เกิดขึ้น อาทีนวญาณแปลว่าญาณเห็นโทษ ญาณเห็นทุกข์ญาณเห็นอันตรายญาณเห็นความเลวทรามต่ำช้านะเรียกว่าอาทีนอาทีนวญาณ ต้องมองเห็นโทษด้วยความเลวทรามต่ำช้า และมันก็จะทำให้เกิดความต้องการที่จะ สลัดออกไป ถ้ามีอาทีนวญาณเท่าไรก็ง่ายแก่การที่จะมีอตัมมยตาเท่านั้นแหละ เรียกว่ามีอตัมมยตาเป็นปัจจัยก็ได้เรียกว่ามี อาทีนวญาณเป็นปัจจัยก็ได้ อตัมมยตามีอาทีนวญาณคือญาณเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยเนี่ยเป็นปัจจัย หรือเป็นสมุทัยเครื่องทำให้เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามองไม่เห็นทุกข์โทษใดๆแล้วมันก็ไม่มีไม่มีทางที่จะอยากจะพ้นไป มันอยากจะอยู่ในกองทุกข์เพราะมันไม่เห็นโทษแห่งความทุกข์ มันต้องเห็นโทษแห่งความทุกข์ เห็นโทษแห่งความเป็นอย่างนี้จึงต้องการจะเป็นอย่างอื่น เห็นว่าความเป็นอย่างนี้ยังประกอบอยู่ด้วยทุกข์และโทษนั่นน่ะมันจึงอยากจะเป็นอย่างอื่น ความเห็นว่าประกอบอยู่ด้วยทุกข์นี่เรียกว่าอาทีนวญาณ เห็นความเป็นโทษ ทุกอย่างเลยมีความเป็นโทษ ซ่อนเร้นอยู่เสมอ ถ้ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์แล้วมันมีอาทีนมีมีทุกข์โทษซ่อนเร้นอยู่เสมอ เห็นมันเถอะก็เรียกว่าอาทีนวญาณ